โอเค กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ Channel ChilleyeS.Gaming ครับ ผมกิตชิวครับ มาพบทุกท่านกันอีกแล้วในเกม Destiny child นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ ท่านเนี่ย อยากให้ช่วยแนะนำทีมที่ใช้ในการผ่านนะครับ dungeon เขาวงกต Rebirth labyrinth นะครับ คืออยากที่จะ ช่วย นะครับ ให้มันผ่านไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ย การจัดทีมหรือการที่จะมีตัวนั้นตัวนี้เนี่ย มันก็อยู่ที่ดวงคุณว่าคุณเปิดมาได้ตัวอะไรด้วย แล้วก็คุณเล่นมานานมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าจริงๆวงกตเนี้ยมันไม่ได้รีบเอาออกนะ เราลองไปดูกันก่อนนะครับ เนี่ยวงกตเนี้ยมันไม่ได้มีระยะเวลาว่าจะเอาออก นั่นหมายถึงว่า ไอ้เจ้า dungeon วงกต Rebirth labyrinth เนี่ยมันอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะ ตามที่แอดเข้าใจตอนนี้มันก็ไม่ได้มีเวลาบอกนี่ว่ามันจะเอาออกไปที่ตอนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ที่จะ ต้องแบบ ขยันขยอต้องรีบจบต้องผ่านต้องได้อันนั้นต้องรีบได้ costume นี้นะฮะ คือบอกเลยว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะฮะ มันไม่ได้กดดันเราว่าเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะอะไรอย่างนี้ ค่อยๆไต่ค่อยๆเล่นไปตามทีมที่เรามีนะครับ โอเค เดี๋ยวแอดพาไปดูทีมของแอดก่อนที่แอดใช้ในการผ่านทั้งธรรมดาด่านบอสบวกหนึ่งบวกสองบวกสามทีมเนี้ยทีมเดียวจบนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยทีมเนี้ยแหละ เรียกได้ว่าครอบจักรวาลมากทีมนี้ เพราะว่าแอดใช้ทีมเนี้ยในการเล่นโหมดเกือบทุกอย่างเลย แล้วก็ใช้ในการเล่นในส่วนของ พี วี พี Devil Rumble ด้วยนะฮะ เวลาผ่านด่านอะไรก็แล้วแต่ก็จะใช้ทีมเนี้ยง่ายๆ ขี้เกียจขี้เกียจคิดเยอะนะครับ มันเจ็บหัวนะฮะประมาณนั้น โอเค ไปดูกันก่อนมีคำอธิบายนะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้ แน่นอนครับตัวแรกนะครับ มหาเทพดาน่าครับ คือบอสนะครับในตั้งแต่บวกสองบวกสามไปแล้วเนี่ย มันมันตีค่อนข้างแรงนะครับ เรียกได้ว่ามันเหมือนกับมันใส่ item มหาเทพบวกสิบห้ามาซัดกับเราเลย เพอเพอ item บอสมันบวกสิบแปดบวกยี่สิบเลย เพราะว่าเราดูได้นะครับ พอเราเพิ่มบวกหนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ย เหมือนมันจะเพิ่ม status เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่น มาเพื่อทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมหาเทพดาน่าเนี่ยมันจะช่วยพยุงทีมของเราให้สามารถรอดพ้นวิกฤตเช่นนั้นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วยนำตัวเธอลงไปด้วยนะ เพราะว่า skill กลางโล่ของเธอมันยังเด็ดกว่าตัวอื่นๆ เพราะว่าได้ทั้งโล่ครับในส่วนของการป้องกัน damage นะครับ แล้วก็ได้ทั้งโล่ในส่วนของการเพิ่มพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ คือมันไม่ได้แค่เพิ่มเกราะอย่างเดียวนะครับ ดาน่าเนี่ยมันมีเกราะแล้วมันก็บวกในส่วนของพลังป้องกันด้วย สมมุติศัตรูตีเกราะแตกก็ยังตีเข้าเลือดได้ไม่เยอะนะ เพราะว่ามี defense เพิ่มอีกถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุมให้ทั้งทีมเลยคือ ห้า คน นะครับ ถ้าอนาคตมันต้องจัดทีมมากกว่า ห้า คนก็ค่อยว่ากันอีกที แต่เป็นว่าดาน่าเนี่ยต้องใส่นะเว้ย ไม่นั้นตายนะ บอกก่อน โอเค ต่อมาก็คือนะครับ คือตัว เจ้าแม่เล่นเกตโคกะนะฮะ ตัวนี้จริงๆไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายนะครับ คือของก็ดีอ่ะ ของก็ดีจริงๆ คือผมเคยปั้นมายาฮวนครับ เท้าความมันก่อน คือตัวเล่นเกตอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องบาวนี่ที่เพิ่งมานะครับ แล้วก็มายาฮวนเนี่ย คือทำให้คนที่ใช้โคกะเนี่ย ต้องภูมิใจแล้วก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรกันเลย มายาฮวนผมปั้นยันเนี่ยหกสิบเลเวลหกสิบบวกห้าเลยนะ บวกหกก็ทำได้ตัวก็มีอยู่เนี่ย ปลดล็อกได้เนี่ย นี่ไง แต่ใช้เงินตั้งล้านหนึ่งอย่าเพิ่งปลดเลยไม่ใช้นะฮะ ก็คือมันเร่งเกรดได้ เรียกได้ว่าสู้โคกะยากอ่ะ เพราะว่าโคกะเนี่ย มันไม่ไม่เพียงแต่ลดความเร็วในการชาร์จเกจหรือเร่งเกจนะครับ คือมันได้ในส่วนของการลด cooldown skill ด้วย คุณต้องอ่านดีๆนะ คือใครจะเร่งเร็วกันก็แล้วแต่ครับ นึกภาพนะ สมมุติเร่ง ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เร็วกว่าโคกะอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าคุณเร่งเสร็จคุณปล่อย skill เสร็จคุณมี delay อาจจะหลายวิ แต่ว่าโคกะมันไปลด delay ตรงนั้นด้วย มันก็เลยทำให้ โอ พี นะครับ มหาเทพโคกะก็เลยสุดตรีนนะฮะ แถม skill ทีเด็ดของเขาเนี่ยต้องพูดกันก็คือรอบเนี้ย เป็นตัวเอกของ skill หนึ่งเลยก็คือ skill ได skill ของโคกะนะครับ คือมันสามารถสร้าง stun ได้นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราปล่อยได skill ของโคกะไปเนี่ย มันทำให้ stun ได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับ เวลาที่คุณสู้บอสในระดับบวกสามไปแล้วเนี่ย หรือว่าบวกสองก็แล้วแต่ ฝั่งศัตรูเนี่ยมันอยู่กันแค่สามคน เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนโดนทั้งทีมครับ มันอาจจะใช้โหมดอื่นได้ work แต่ก็ไม่ถึงกับ work มาก แต่ว่ามันเอาไปลงในส่วนของเนี่ยไอ้วงกต rebirth เนี่ย ชิวๆครับ สามตัวโดนทุกตัว stun ที่เหลือก็ลุ้นว่าดวงคุณจู่หรือเปล่ามันจะติดไหมนะฮะ ตัวต่อมานะครับที่ผมเลือกใช้ออก้าเนี่ยเพราะว่า เพราะว่ากูขี้เกียจปั้นไม่ใช่ <laughs> เพราะว่ากูมีอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่อะไรอย่างนั้นหรอก แต่เอาจริงๆมันเกิดจากความเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมเหตุเกิดจากความแบบ มันก็มีอยู่แล้วแหละทีม แล้วก็ลองเอาลงดูปรากฏว่ามัน work แล้วก็มานั่งวิวิจัยเล็กน้อยเกี่ยวกับทีม คือมันกลายเป็น work มากครับ เพราะว่าการที่คุณผ่านด่านพวกนี้ได้ง่าย พอมันติดใบ skill อ่ะ มันก็ skill ใส่คุณได้รัวไม่มากพอถูกไหมครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะ tap skill ให้มัน slow ใบก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยทีเด็ดก็คือได skill ของออก้ามันโดนสามตัวถูกไหมครับ นั่นเท่ากับโดนทุกตัว เพราะว่าฝั่งศัตรูมันยืนอยู่สามคนเอาอีกแล้วนะฮะ โดนสามตัวมันชาร์จเกตช้ามาก มันก็ทำให้ปล่อย skill ให้เราช้าลง มันก็จะได้ไม่เวอร์นะ ฝั่งนั้นจะได้ไม่ต้องรัว skill มากจนเกินไปนะฮะ ออก้าเลยเป็นอีกตัวที่เป็นทีเด็ดนะครับ มาถึง peak ใน peak ครับ ตัวสุดท้ายอีฟ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอีฟมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการลง dungeon นี้นะ เพราะว่าจริงๆ dungeon ระดับบวกสามเนี่ยบอกได้เลยว่าธาตุน้ำลงไปก็จุกๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเฉพาะทางจริงแล้วอีฟเนี่ยจริงๆผมมองว่าก็ไม่ได้เหมาะที่จะมาลงแต่ทำไมรู้ไหมอีฟมันกำลังจะบอกผมว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะ มันจะบอกผมแบบนั้นเลยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการจะไปลง มันโดน skill บราวนี่โดน แคมปัสนะครับ เสยทีก็จะหงายแล้ว แต่ทำไมผมถึงเอาไปลง เพราะว่าผมแทบไม่ได้ปั้นตัวอื่นเลย แม่งมีแต่แบบไม่สุดอ่ะ มัน มันไม่ไหวจริงๆแล้วอยากจะเอาธาตุไฟลง แล้วก็ผมมองว่าถ้าใครมี เนี่ยอย่าง เฮสเทีย ครับ หรือว่าธาตุไฟเก่งๆหน่อยอย่างฟักทองก็ได้ แต่ต้องทำหกดาวนะครับ หกสิบ หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะลงได้ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นธาตุไม้ทั้งนั้นเลยเวลาที่คุณ fever ไปแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะปิดเกมได้เร็วแล้วก็ไม่เสี่ยงเนี่ยก็สูงกว่า แต่ผมก็หน้าด้านนะครับ ที่จะเอาอีฟลงประมาณนั้น สุดท้ายก็คือเจ้าไซลิงครับ จริงๆตัวตัวฮิลตัวนี้เปลี่ยนได้นะ ใช้มิกุที่เอาเพิ่งเราเราเพิ่งเอาไปลงกันก่อนหน้านี้ในส่วนของ raid boss อะครับ เพราะว่ามันมีเลือดไหลของไอ้กระเป๋ามหาภัยอยู่ ไอ้ลุงกระเป๋ามหาภัยเนี่ยเลือดไหลจัดว่าแรงนะครับ จัดว่าแรงเลย คือเราสามารถจะเอามิกุที่ปลดล็อก ในส่วนของปลดสถานะเลือดแล้วเปลี่ยนเป็นฮิลได้ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเจ๋งแล้วก็น่าจะฮิลได้ทันท่วงทีเลยล่ะ ไซลิงผมก็เอาอีกแล้ว ด้านหน้าหน้าด้านนะครับ ก็เอาไซลิงมาลงนะ ประมาณนั้น โอเคไหม เอาเป็นว่าก็ยังไม่ได้ลองหรอกว่ามิกุลงแล้วมันจะดีไหมได้ผมว่าเพื่อนๆก็คงมี จริงๆผมก็มีนะมิกุ แต่ว่าผมทดลองแต่ทีมนี้อ่ะ เดี๋ยวไว้ ดีแล้วค่อยว่าแต่มันเลเวลห้าสิบไง ไม่อยากเสี่ยง ประมาณนั้นด้วยนะครับ เอาเป็นว่าทีมของแอดเนี่ย เท่านี้แหละตามที่เห็น ส่วนไอเทมก็ใส่เต็มสูบระดับหนึ่งนะ บวกสิบห้าทั้งนั้นแหละนะครับ บวกสิบห้าเท่าที่มีปัญญาจะหาได้แล้วนะครับ แอดก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ตะบี้ตะบันหาของขนาดนั้น เล่นแบบสบายๆ ชิวๆอ่ะ ตามสไตล์ผมนะครับ กิจชิว <laughs> เรื่อยๆครับผม โอเค เอาเป็นว่าไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยอย่าขี้โม้นะครับ รีบเข้าไปดู ไปที่ dungeon Rebirth Labyrinth เลยนะฮะ dungeon Rebirth Labyrinth เนี่ยผมสรุปไอ้ตรงนี้ได้ละ มีเพื่อนๆมาบอกแล้วก็ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ แอดยังไม่ได้เริ่มเปิดเลยนะ ในส่วนของ Rebirth Summon ก็คือถ้าคุณควรจะรีให้ได้สิ่งที่คุณพอใจก่อนครับ ไม่ว่าจะใช้เพชรรีหรือเอาตั๋วมารีก็แล้วแต่แหละ ตั๋วก็มีได้จากกิจกรรมบ้างละ จบแมตช์ทั้งหมดมันก็ให้อีกตั๋วหนึ่งมั้ง ตอนที่ครั้งแรกอะ แอดไม่น่ารีเลย ตอนแรกกระดานแรกน่าจะดีกว่านะ เพราะกระดานแรกมันมีน้องเนี่ย ไอ มีเนี่ย ไมลีน่า มีน้องไมลีน่าอยู่ด้วย แถมเป็นตัวระดับห้าดาว แล้วก็คือให้เลยถ้าตกกระดานก็ได้ไมลีน่าไปเลย เสียดายไม่น่ารี ไม่รู้เพื่อนๆกระดานเหมือนแอดหรือเปล่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ คือรีไปเสียดายมาก แล้วก็ถัดจากไมลีน่าเป็นเงาเกรด A อะ เงาที่มันเพิ่มความเร็วอะ โคตรเซ็งนะ เพราะว่าเงานั้นแอดยังไม่เคยมีเกรด A เลย ไม่โง่รีอะเนาะ โง่รีไปเอง คือเพิ่งมาอ่านทีหลังคอมเมนต์ก็บอกว่า คือยิ่งรียิ่งนรกแล้วเดี๋ยวจะร้องไห้ เนี่ยนั่งร้องอยู่ ไม่กล้าหมุนต่อเลย คือเดี๋ยวรอคิดอีกทีว่าจะรีกระดานก่อนไหมหรือยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ประมาณนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจนเกินไปก็ใครจะแลกใครจะอะไร costume ก็เรื่องของเขาแล้วกันนะเราไปที่ labyrinth ของนักบุกเบิกเลยสุดท้ายนะฮะก็คือเป็นด่านบอสนั่นเองนะครับแน่นอนครับกดไปให้เต็มสูบเลยเราไปไล่ดูนะพื้นฐานด่านแรกอ่ะบอสมันก็ชิวๆไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับพอกดต่อมาเนี่ยบอส เอช พี สูงสุดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ critical เพิ่มขึ้นอีกนะครับเปอร์เซ็นต์การติดคี ต่อมาเวลา debuff ลดลงนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของความเร็วการชาร์จ skill ขึ้นอีกโกงขึ้นไปอีกพอบวกสองนะครับบวกสามมาเต็มสูบครับปริมาณการชาร์จเกจได skill ก็เร็วความเร็วในการชาร์จเกจ skill ทุกอย่างมาหมด เอช พี พลังโจมตีลดระยะเวลา debuff เรียกได้ว่ามาแบบเต็มสูบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ตายนะฮะไปลุยกันเลยดีกว่าสิ่งที่แอดจะบอกอย่างหนึ่งเลยสำคัญมากอย่า auto skill ดูปากแอดนะครับ อย่า auto skill ลืมไปดูไม่ได้ว่ากูไม่เปิดกล้องนี่หว่า <laughs> โอเค ประมาณนั้นประมาณนั้นดิเออเริ่ม เอา auto skill ออกแล้วก็เล่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้ skill มั่วครับทำไมมันใช้ skill มั่วเหรอดาน่าไง ดาน่ามันจะกางเกาะแบบมันมันรักษาแค่ตัวเองครับเวลาที่มันโดนสถานะอะไรอ่ะพวกเลือดลงเลือดไหลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสาดไปรัวๆครับถ้าเพื่อนยังเลือดเต็มอยู่กดแค่ tab ครับสำหรับไซลิงนะครับถ้าเพื่อนยังเลือดเยอะเยอะอยู่ก็ tab แล้วเดี๋ยวค่อยรักษาทีหลังอันนี้สไลด์ไปเลยนะครับอีฟเนี่ยสไลด์แล้วก็โคกะเนี่ยพอมันวนมาอีกครั้งเนี่ยกด tab tab ไปครั้งเดียวพอนะครับเพราะว่า ระยะเวลา cooldown อุ้ยกดกดผิด skill ชิบหายลืมจริงๆอย่าใช้นะครับไดของอีฟความจริงไม่ค่อยสำคัญมากไปใช้พวกเร่งเร่งความเร็วของโคกะอะไรอย่างนี้จะดีกว่านะครับ จะคุ้มกว่าเยอะเลยชิบหายแล้วกดผิดกูจะผ่านไหมเนี่ย งานงอกแล้วจะแพ้โชว์หรือนี่เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ตายแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้นั่นตัวเพื่อนนี่หว่า โคตรเกลียนเลยกดผิดนะฮะคือปกติอะแอดจะบอกว่าต้อง ต้องสไลด์นะครับในส่วนของ อ่า ต้องเลือกสไลด์เนี่ย stun ของโคกะเพราะว่า ไดของโคกะสิไดโคกะเนี่ยมันจะทำให้ติด stun แล้วมันก็จะนิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับมันช่วยยืดชีวิตของเราไปได้นะครับเปิดด้วยการได skill ของโคกะเอาลิ้นพันแล้วเปิดด้วยการได skill ของโคกะเสมอเพราะว่าโคกะจะทำให้คุณไปถึงจุดจุดนั้นนะฮะ บอกเลยว่าจุดจุดนี้มีเสี่ยงแล้วนะครับ เอาลุยปับเข้าไป โอเคผ่านด่านแรกแล้วเราก็เก็บนะครับได skill ครั้งสุดท้ายเนี่ยมาใช้ตรงนี้เพื่อเอา fever ครับ แอบได้ fever ปึ๊กเข้าไป เอาลุยเลยตี ตีมัน ตีมัน ตีโว้ย ตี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 เห็นไหมนี่ขนาดกด skill พลาดนะเนี่ย เออ ไงล่ะ บอกเลยว่าอย่ามาห้าวกับแอดกิจเออ ไงล่ะ นะครับ โคตรขี้โม้เลยครับ ก็เนี่ยผ่านแบบชิลๆ คือเอาได skill มาใช้ที่ด่านสุดท้ายตอนเปอร์เซ็นต์จะครบนะครับ คือถ้าเกิดมันมันถึงก่อนก็แช่ไว้เลยอย่ากดใช้นะครับ แล้วก็มาไดที่ด่านที่สองแล้วเราก็ fever ใส่บอสเลย เทคนิคผ่านก็ง่ายๆ ประมาณนี้ตัวก็ให้เต็มสูบ แล้วก็เวลาที่คุณได้ skill มาเลือกใช้โคกะก่อนอันดับแรก อันดับสองแอดก็จะเลือกใช้ออก้านะครับ อย่าไปได้อีฟเพราะว่าบางทีอีฟเนี่ย กดได้ skill ไปมันติดเกราะกดบล็อกอะไรของมันอ่ะมันก็ขึ้นศูนย์นะครับ แล้วก็ได้ skill ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้น่าพึงพอใจเท่าที่ควรนะฮะ เรียกได้ว่าไปใช้ในส่วนของตัวอื่นดีกว่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับบวกสามบวกสาม dungeon labyrint ของนักบุกเบิก โอเค ใช้ทีมประมาณนี้นะครับ ก็เอาไป guideline ดูได้ ปรับเปลี่ยนกันได้ครับ เออ ก็ลองปรับปรับกันดู แต่ก็บอกเลยว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือกลางๆอยู่ยังทีมไม่สุด คุณก็ใจร่มๆ เล่นอยู่แค่บวกหนึ่งบวกสองไปก่อน วันหนึ่งที่คุณไหวคุณก็ค่อยมาบวกสามนะครับ ทีมก็ประมาณนี้สำหรับตัวแอดเอง แล้วก็การปรับเปลี่ยนบอกไปแล้วตัว heal ใช้มิกุก็ได้ เพราะว่าเลือดไหลของไอ้กระเป๋ามันแรงอยู่นะครับ หรือจะเปลี่ยนไปใช้ตัวตีเป็นธาตุไฟก็น่าจะ work อยู่เหมือนกัน ที่เหลืออีกสามตัวก็ปรับเปลี่ยนอีกตรง debuff อะครับ ตัว debuff อย่างออก้าอย่างเงี้ย อยากลองใช้ตัวอื่นดูก็ได้ ใครมีทีมอะไรก็เอามาแชร์นะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกแน่นอนอันนี้ คือแล้วแต่เลยแต่ว่าของแอดไงแอดก็แชร์ในแบบของทีมที่แอดใช้ แล้วก็ไม่ได้ต้องเหนื่อยสร้างทีมใหม่หรือปรับเปลี่ยนอะไรเลย เรียกได้ว่าชิวๆสิวๆนะฮะ โอเค มาช่วงท้ายกันแล้ว มาเปิดกาชาเล่นๆกันดีกว่า เปิดแต่ของฟรีนะ ขอดองเพชรไว้ก่อน เพราะว่าตู้กาชารอบเนี้ยแอดไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าแอดกิจยังไม่ถูกใจสิ่งนี้นะฮะบาวนี่ก็ไม่ได้โหด โดน nerf มาเยอะนะครับ แล้วก็ตู้อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรจับฉ่ายจนเกินไป ไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพชรเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่อยากที่จะปล่อยให้เพชรมันสูญสลายหายไปนะครับ โอเคก็มีอะไรให้เปิดดูเล่นๆไหมอย่าเลย อย่าโชว์เกลือกับชาวบ้านนะฮะ มันไม่ดี แค่นี้ก็เกลือพอแล้วนะครับ ดูสิ ไม่ว่าจะเปิดอะไรก็นะ ไหนลองขุดทองหน่อยดิ ขุดทองหน่อย เผื่อมีห้าดาวมาให้ อื้อหื ดาบิ ดาบิวาดฝัน ดาบิวาดฝัน ตืด ดาบิขอวาดฝันอีกที ขอวาดฝันอีกที ขออีกที ดาบิไม่พอใจ ขออีกที ดาบิขอวาดฝันให้หน่อย ปั๊บ โอ้ เกลือแดก กูบอกแล้ว หนึ่ง เอ็ม หายไปทันทีครับ กับความมือบอลของแอดนะครับ ก็จิ้มให้ดูไปแล้วว่าดวงแอดเนี่ยมันระดับไหนนะฮะ ดวงแอดมันระดับไหนดูเอาเองแล้วกันนะครับ คือได้ห้าดาวทีแทบแบบฉลองอะนะครับ นี่เล่นมาแบบ อื้อหือ นี่ขนาดเล่นยับขนาดนี้ ยังเปิดแทบอะไรก็ไม่รู้ เกลือยันตัวอุปกรณ์นะครับ เคยมีคนบอก อ่ะไปดู ดู อ่ะดู ดูครับ ห้าดาวอยู่ไหนถามจริง สี่ถึงห้าจริงหรือเปล่านะครับ ถามกันตรงๆเลย รายการถามตรงๆก็มา โอเค พอเหอะนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็น่าจะช่วยในการตัดสินใจในการลง dungeon labyrint ได้นะครับ Rebirth labyrinth โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนฉากพื้นหลังก็แอดปื้มจริงๆ เพิ่งได้มาไม่นานนะครับ ไอฟาร์ม dungeon ทอง เพราะแอดไม่ค่อยได้รี ไม่ค่อยได้รี dungeon นะครับ ก็เล่นปกติไปทุกวันแหละ เพิ่งได้มาตะเกียนะครับ สำหรับพื้นหลังที่สวยสดงดงามกับหยาดเหงื่อที่ อื้อหือ หยดย้อยตามแรงลมนะครับ มันแบบ มันได้จริงๆดูดิ อื้อหือ มันแบบ คุณดูหยาดเหงื่อนั้นสิ อื้อหือ อื้อหือ อุ้ย ของขึ้น ของขึ้น พอละ พอละ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นที่เล่น Destiny child นะครับ แล้วก็เอาไปปรับเปลี่ยนจัดทีม สำหรับแอดก็ไม่ได้เก่งอะไร ก็มาแชร์ให้ฟัง แล้วก็บอกว่าไม่ต้องรีบเล่นอะไรหรอก dungeon นี้มันอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น ตู้ช่วงนี้สำหรับแอดไม่น่าเปิดเลย อย่าไปเสียเพชรเปิดเลยนะครับ เก็บไปเปิดตู้หน้าๆดีกว่า เดี๋ยวตัวเมฟๆก็มานะครับ ตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไป แอดกิจขออภัยไว้ด้วย อยากที่จะสนับสนุนโดยตรงนะครับ แน่นอนแค่คุณกดติดตามก็ขอบคุณแล้ว แต่ถ้าอยากให้ค่าขนมแอดเนี่ย มีช่องทาง donate ด้านล่างนะครับ สามารถ donate กันเข้ามาได้ แล้วดวงกาชาของคุณจะ โอ พี เหมือนหลายๆท่านที่ได้ donate เข้ามา ขี้โม้จริงๆ จริงไม่เกี่ยวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครที่อยาก donate ก็มีช่องทางให้ donate ด้านล่าง สำหรับวันนี้ แอดกิจขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวก็อัพอีกแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน สวีดัส สวัสดี บ๊ายบาย